ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 541 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่กันนั้นก็คงเข้าถึงสรณคมและสมาทานอาถรรพ์ในกุศลศีลกันแล้วเป็นที่ตั้งแห่งกุศลนานาประการ เพราะเป็นเหตุแห่งความไม่ประมาทนั่นเองเราทั้งหลายนั้นส่วนใหญ่มักจะมีความเพลิดเพลินยินดีและมีความยินร้ายสลับไปสลับมาหรือที่พูดว่าติดในรสอร่อยของโลกอันประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจความเพลิดเพลินยิ่งหนักในอารมณ์นั้นๆและตัณหาย่อมเจริญแก่ผู้ประพฤติประมาทซ่านไปในอารมณ์ต่างๆในทวารทั้งห้าใช่ไหมคะเมื่อครอบงำบุคคลใดแล้วความโศกทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลนั้นดังนั้นความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นบ่อยๆเมื่อบุคคลยังถอนขึ้นซึ่งตัณหาไม่ได้ ซึ่งในหลักปฏิจจสมุปบาทที่เราสาธยายกันเป็นประจำนั้น ตัณหาเกิดจากอะไรคะ เกิดจากเวทนาเป็นปัจจัย โดยมีอวิชชาเป็นมูลราก ควรเห็นตัณหาเป็นดังเครือเถาที่เกิดขึ้นแล้ว จงตัดรากเสียด้วยปัญญานะคะ และตัณหานั้นแบ่งออกได้เป็น3อย่าง กามตัณหาคือความทะยานอยากในกามคุณ ในความอยากหรือไม่อยากนั้นก็คือตัณหาทั้งสิ้นนะคะ เพราะอยากได้อย่างนี้แล้วก็ไม่อยากได้ก็คือตัวอยากที่ไม่อยากได้ในสิ่งตรงข้ามนั่นเอง ในผัสสะทั้งห้า ในผัสสะอะไรบ้างคะ จักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานะสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส ใช่ไหมคะ ที่ตนปรารถนาแล้วปรารถนาเล่าอยู่นั่นเอง ปรารถนาในอารมณ์ต่างๆ คือสี เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ส่วนในเรื่องของภวตัณหานั้นก็คือความอยากในความอยากมีอยากเป็น คืออยากเป็นนั่นเป็นนี่ หรืออยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เมื่อได้เป็นแล้ว หรือได้สิ่งนั้นมาแล้ว ไม่ต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งแน่นอนก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ หากเราไม่รู้ความจริงว่านี้คือภวตัณหาแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะละตัณหาได้ค่ะ ส่วนวิภวตัณหา คือความทะยานอยากในความไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นนั่น ไม่อยากเป็นนี่ หรือไม่อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ตลอดจนถึงความอยากดับสูญ ควรที่จะกระทำอะไรคะ เจริญอริยมรรคมีองค์8 อันประกอบด้วยอะไรเอ่ย สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และก็สัมมาสมาธิ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละตัณหาสามอย่างนี้ให้สิ้นเชื้อ ตัณหาจึงได้ชื่อว่าเป็นเหตุแห่งอะไรคะ เป็นเหตุแห่งทุกข์ ดังอัฏฐว่าตัณหาเพียงดังเนิน คือความทะยานอยากนั้นไม่มีที่สิ้นสุด ความอยากเสพ ความสุขทุกอย่างทุกชนิดที่มีอยู่บนโลก ที่แปลกใหม่อยู่เสมอ แล้วเชื่อว่าจะพอใจ หรือปรารถนาความสุขที่ไม่รู้จัก แต่คิดเอาเองว่าเรามีอยู่ เชื่อว่าถ้าได้เสพทุกอย่างครบบริบูรณ์แล้ว เชื่อว่าจะพอใจหรืออาจเพียงพอ แค่คิดใจยินดีพอใจในบางสิ่งบางอย่างเพียงแค่นั้นพอใจแค่นั้นแต่ต้องได้เสพสิ่งนั้นตลอดไม่เช่นนั้นก็จะเกิดความทุกข์ได้บางครั้งเสพนานๆไปก็เกิดอะไรคะความเบื่อหน่ายนำไปสู่ความทุกข์เช่นกันได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาจะเอาสิ่งเหล่านั้นไปวางกองไว้ที่ไหนในโลกย่อมไม่เพียงพอต่อความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดทรัพยากรในโลกนี้ก็มีให้ไม่พอใช้ไม่เพียงพอต่อความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุดและอายุขัยก็ไม่ยืนยาวพอที่จะเสพทุกอย่างตามความปรารถนาที่ไม่มีวันสิ้นสุดได้เราคงเคยได้ยินเรื่องพระเจ้ามันธาตุราชซึ่งเป็นชาติหนึ่งของพระโพธิสัตว์แห่งเราพระองค์นั้นได้นำมากล่าวไว้ดังนี้ว่าแม้ตอนที่พระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วครองโลกมนุษย์ทั้งหมดแล้วทั้งสี่ทวีปแล้วแต่ยังไม่อิ่มพอจึงไปครองในจาตุมไปจนถึงดาวดึงส์และขณะที่ครองดาวดึงส์นั้นทราบไหมคะว่าเป็นอย่างไรท้าวสักกะนั้นได้แบ่งส่วนของตนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งถวายแด่พระเจ้ามันธาตุราชและต่อจากนั้นนะคะทั้งสองพระองค์ก็ครองราชสมบัติในดาวดึงส์นั้นเมื่อการเวลาล่วงไปด้วยประการอย่างนี้ท้าวสักกะอายุเท่าไหร่ทราบไหมคะ3 โกฏ 60,000 ปีก็จุติท้าวสักกะพระองค์อื่นก็มาบังเกิดแทนแม้ท้าวสักกะพระองค์นั้นก็ครองราชสมบัติในเทวโลกแล้วก็จุติไปโดยสิ้นพระชนมายุโดยเหตุนี้ท้าวสักกะถึง36พระองค์จุติไปแล้วส่วนพระเจ้ามันธาตุราชยังคงครองราชสมบัติในเทวโลกโดยร่างกายของมนุษย์นั้นเองเมื่อเวลาล่วงไปด้วยประการอย่างนี้กามตัณหายังเกิดขึ้นแก่พระองค์โดยเหลือประมาณยิ่งนักพระองค์จึงทรงดำริว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรด้วยราชสมบัติในเทวโลกกึ่งหนึ่งเราจะฆ่าท้าวสักกะเสียครองราชสมบัติในเทวโลกคนเดียวเถิดท้าวเธอไม่อาจฆ่าท้าวสักกะได้ก็ตัณหาคือความอยากนี้เป็นมูลรากของความวิบัติด้วยเหตุนั้นอายุสังขารของท้าวเธอจึงเสื่อมไป ความชราก็เบียดเบียนพระองค์ก็ธรรมดาร่างกายมนุษย์ย่อมไม่แตกดับในเทวโลกลำดับนั้นพระเจ้ามันธาตุราชจึงพลัดจากเทวโลกตกลงในพระราชอุทยานพนักงานผู้รักษาพระราชอุทยานจึงกราบทูลความที่พระเจ้ามันธาตุราชนั้นเสด็จมาให้ราชตระกูลทราบราชตระกูลเสด็จมาพากันปูลาดที่บรรทมในพระราชอุทยานนั้นเองพระราชาทรงบรรทมโดยอนุฐานไสยญาติอมาตย์ทั้งหลายทูลถามว่าขอเดชะข้าพระองค์ทั้งหลายจะกล่าวว่าอย่างไรเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์พระเจ้าค่ะพระเจ้ามันธาตุราชตรัสว่าท่านทั้งหลายฟังบอกข่าวสารนี้แก่มหาชนว่าพระเจ้ามันธาตุราชครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในมหาทวีปทั้งสี่มีทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวารครองราชสมบัติในเทวโลกชั้นจาตุมหาราชิกาตลอดกาลนานแล้วได้ครองราชสมบัติในเทวโลกตามปริมาณพระชนมายุของท้าวสักกะถึง36องค์ยังทำตัณหาคือความอยากให้เต็มไม่ได้เลยได้สวรรคตไปแล้วครั้นพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้วก็สวรรคตเสด็จไปตามยถากรรมนี้คือพระศาสดานั้นทรงตรัสพระธรรมเทศนานี้แก่ภิกษุผู้ปรารถนาจะสึกค่ะ พระองค์ก็ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าพระจันทร์พระอาทิตย์ย่อมเวียนรอบเขาสิเนรุราชส่องรัศมีสว่างไสวไปทั่วทิศโดยที่มีกำหนดเท่าใดสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยแผ่นดินอยู่ในที่มีกำหนดเท่านั้นล้วนเป็นทาสของพระเจ้ามันธาตุราชทั้งสิ้นความอิ่มในกามทั้งหลายย่อมไม่มีเพราะฝนคือกหาปณะกามทั้งหลายมีความยินดีน้อยมีทุกข์มากบัณฑิตย่อมรู้ชัดอย่างนี้ภิกษุผู้เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่ถึงความยินดีในกามทั้งหลายแม้ที่เป็นทิพย์เป็นผู้ยินดีในความสิ้นไปแห่งตัณหา พระบรมศาสดานั้นทรงตรัสเรื่องของพระองค์เองในอดีตเราได้เห็นชัดเจนแล้วนะคะว่าพระองค์แม้ปรารถนาโพธิญาณบางครั้งบางพระชาติก็ยังเป็นอย่างที่พระองค์ตรัสแล้วอย่างเราล่ะจะมัวประมาทอยู่ในเรื่องสีเสียงกลิ่นรสซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งตัณหา ตัณหาที่มีอยู่6หมวดนั้นคุ้นชินกันแล้วนะคะในกลุ่มคือรูปตัณหาอยากในรูปที่มองเห็นด้วยตาสัทธตัณหาคืออยากได้ในเสียง คันธตัณหาคืออยากได้ในกลิ่นรสตัณหาอยากได้ในรสโผฏฐัพพะตัณหาอยากได้ในโผฏฐัพพะคือสัมผัสทางกายธรรมตัณหาคืออยากได้ในธรรมารมณ์สิ่งที่ใจนึกคิดซึ่งไม่มีวันเพียงพอค่ะความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ความบังเกิดความปรากฏแห่งตัณหาทั้งหกนี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ความดับโดยไม่เหลือความสงบระงับความสูญแห่งตัณหาทั้งหกนี้เป็นความดับโดยไม่เหลือแห่งทุกข์ตัณหาทั้งหกนี้ไม่เที่ยงมีอันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดาผู้เห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดซึ่งแน่นอนค่ะการเจริญในอริยมรรคมีองค์8เท่านั้นจึงจะเข้าถึงความพ้นจากตัณหาโดยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ในตัณหาสูตรนะคะอีกสูตรหนึ่งดูกราภิกษุทั้งหลายความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูปตัณหานี้เป็นอุปกิเลสแห่งจิตความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในสัทธตัณหาคันธตัณหารสตัณหาโผฏฐัพพตัณหาและธรรมตัณหานี้เป็นอุปกิเลสแห่งจิตดูกราภิกษุทั้งหลายเมื่อใดแลภิกษุละอุปกิเลสแห่งจิตในฐานะหกนี้ได้เมื่อนั้นจิตของเธอย่อมเป็นจิตน้อมไปในเนกขมะอันเนกขมะอบรมแล้วควรแก่การงานปรากฏในธรรมะที่พึงทำให้แจ้งด้วยอภิญญาอีกพระสูตรหนึ่งนะคะดูกราภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมะอันมีตัณหาเป็นมูล9ประการเธอทั้งหลายจงฟังข้อความละดูกราภิกษุทั้งหลายธรรมะอันมีตัณหาเป็นมูล9ประการเป็นไฉนการแสวงหาเพราะอาศัยตัณหาหนึ่งเป็นการหาได้ง่ายหรือยากก็ขึ้นกับบุคคลนะคะที่สั่งสมบุญเอาไว้ย่อมแตกต่างกันออกไป แต่อะไรต่อล่ะคะการได้เพราะอาศัยการแสวงหาหนึ่งการวินิจฉัยเพราะอาศัยการได้หนึ่งฉันทราคะเพราะอาศัยการวินิจฉัยหนึ่งความหมกมุ่นเพราะอาศัยฉันทราคะหนึ่งความหวงแหนเพราะอาศัยความหมกมุ่นหนึ่งความตระหนี่เพราะอาศัยความหวงแหนหนึ่งการจัดการอารักขาเพราะอาศัยความตระหนี่หนึ่งธรรมะอันเป็นบาปอกุศลหลายประการคือการจับท่อนไม้ จับศาสตราการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทกล่าววาจาส่อเสียดว่ามึงมึงและพูดเท็จย่อมเกิดขึ้นหนึ่งดูกราภิกษุทั้งหลายธรรมะมีตัณหาเป็นมูล9ประการนี้แล นี้ก็เป็นเรื่องของตัณหาสูตรจากพระไตรปิฎกเล่มที่23เราก็คงได้เห็นการเข็นเคี่ยวการเข็นฆ่าการล้างผลาญไม่ใช่จากอย่างอื่นเลยนะคะเพราะความยึดมั่นความมีตัณหาในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์อกุศลมูลทั้งหลายย่อมนำมาด้วยเหตุแห่งความมีตัณหาอยู่และตัณหาที่ประกอบด้วยทิฏฐินั้นย่อมเป็นสิ่งที่เร่าร้อนรุนแรงนำไปสู่ความเลวทรามที่สุดมีรากเหง้าคืออวิชชาซึ่งปกปิดไม่ให้รู้ความจริงในอริยสัจสี่ทั้งหลายนั้นเองไม่ให้รู้ความจริงในขันธ์ธาตุอายตนะที่มีแล้วในอดีตจักมีในอนาคตที่มีในอดีตและในอนาคตรวมทั้งปกปิดไม่ให้รู้กระแสแห่งธรรมะแท้ที่จริงแล้วสัตว์ทั้งหลายมิได้มีจริงแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นการไหลไปของกระแสแห่งธรรมอันเป็นไปในปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดพระศาสดานั้นทรงกระทำกิจบริบูรณ์แล้วในปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับจึงทรงแสดงธรรมะทั้งหมดในอริยสัจสี่เพื่อให้เรานั้นได้รู้ความจริงได้โดยไม่ยากแบ่งเป็นสองชุดใหญ่ใช่ไหมคะคือชุดที่เป็นทุกขอริยสัจกับเหตุให้เกิดทุกข์คือสมุทยะอริยสัจและอีกชุดหนึ่งคือนิโรธสัจ อันเกิดขึ้นได้โดยอาศัยการเจริญอริยมรรคมีองค์8ค่ะเราทั้งหลายนั้นมีบุญมากนะคะที่ได้บังเกิดขึ้นแล้วในศาสนาของพระชินเจ้าผู้ทรงเปิดเผยความจริงและทรงตรัสเรื่องของพระองค์เองมาเป็นแบบอย่างและตักเตือนให้เรานั้นระมัดระวังเพราะแม้พระองค์ผู้ทรงเป็นสัพพัญญูแม้ตั้งเป้าหมายมาสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปนั้นก็มีแบบอย่างให้เราได้ศึกษาและระมัดระวังในชาดกต่างๆเพื่อเรานั้นจะได้รู้ว่าควรจะประพฤติอย่างไรออกจากอกุศลมูลต่างๆได้อย่างไรพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่เปิดเผยความจริงและบอกความจริงเพื่อให้พุทธบริษัททั้งหลายนั้นเข้าถึงความไม่ประมาทมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันหม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งหลายแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ